ฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นไม้เศรษฐกิจพวกไม้พยูงนะครับ หรือเรียกแบบพวงหัวลี่พยูงจีนพยูงเวียดนามนะครับ เนี่ยจะดูได้เลย แต่มันรกหน่อยนะครับ เพราะเรายังไม่ได้ตัด เนี่ย ช่วงนี้เป็นเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นะครับ ตรงนี้ก็ฝนตกเข้ามาอีกครั้งนะฮะ ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นต้นสักนะครับ เนี่ยสัก สูงๆเข้าไปนะ เนี่ยต้นใกล้ๆเนี่ยสูงเลย ผมเนี่ยสูง 183 184 เซนนะ ขนาด เทียบดูได้นะ แค่นี้เอง เดี๋ยวเราจะต้องตัดกิ่งนี้ออกนะ เวลาแต่งต้นเนี่ยแต่งกิ่ง นะครับโอ้หนามแทง ก็เป็นไม้ เศรษฐกิจไม้ยืนต้นนะครับ มีทั้ง พวก ตะเคียน ชิงชันประดู่มีเยอะเลย โอ้ ก็จะมีแนวคลอง เป็นคลองเล็กๆที่เราขุดไว้รอบ